นวัตกรรมไบโอซีรั่ม งานวิจัยใหม่ล่าสุดจากจุฬา จากการค้นคว้าถึง สี่สิบ ปี ให้ได้เมือกหอยทากบริสุทธิ์ โมเลกุลเล็กที่เป็นลิขสิทธิ์พิเศษ ผสานเข้ากับ Rose Water Organic จนกลายเป็นอะโรแมนติน สิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกที่มีกลิ่นหอมธรรมชาติ เร่งบำรุง ฟื้นฟู จัดการริ้วรอยแห่งวัย ช่วยเติมความชุ่มชื้น ชะลอวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สุดด้วยวัตถุดิบหนึ่งเดียว ที่เป็นนวัตกรรมลิขสิทธิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์หอยทากไทย ให้ได้สารบำรุงจากเมือกหอยทากที่ดีที่สุดถึง สิบ สายพันธุ์ คัดเฉพาะเมือกบริเวณส่วนคอ จึงได้ไฮยาลูรอน และเปปไทด์โมเลกุลเล็ก ไม่ยืด ไม่เหนียวเหนอะหนะ พร้อมสารฟื้นฟูบำรุงผิวตามธรรมชาติเข้มข้นอีกกว่าร้อยชนิด ราคาพิเศษวันนี้จากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษทันที หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพียงขวดเดียวบำรุงผิวสวยจบ สนับสนุนงานวิจัยไทย ผลิตภัณฑ์ของคนไทย รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ